สวัสดีครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับวันที่สิบห้าแล้วเด้อพี่น้องครับมาเบิ่งงัวทองเก้าเดือนครับพี่น้องครับ ท้องเก้าเดือนความสูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบเด้อร้อยห้าสิบครับตัวนี้ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่เด้อ ทึงใหญ่ทึงสูงทึงอ่างทึงท้องใกล้คลอด นมไข่แล้วครับพี่น้องครับท้องเก้าเดือนครับเก้าเดือนนิดๆแล้วครับ คาดว่าประมาณอีกสองอาทิตย์ครับคงสิคลอดครับเบิ่งนมครับนมสีเต่าอยู่เด้อ นมสีเต่าหัวนมน้อยๆเลี้ยวๆครับพี่น้องครับพุ่นนะนมอ่างลางเลย อ่างลางเลยตัวนี้ครับใหญ่อีหลีครับ พุ่น นมบวมใหญ่แล้วครับเก้าเดือนนิดๆแล้วพี่น้อง ไผมักงัวทรงนี่ลักษณะนี่หูเด้อครับหูดีเชื่องดี พุ่นนะหูยาว หูยาวเพียงปากครับพี่น้องครับ เปิดถึกๆครับมือนี้ครับ มันสิออกน้องก่อนครับออกลูกออกเต้าก่อนครับ สี่หมื่นสามพันครับพี่น้องครับ สี่หมื่นสามพันครับ เป็นงัวทองครับลูกสองค่าทองครับ เก้าเดือนนิดๆแล้ว นี่เบิ่งครับสวดทรงครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบครับ เบิ่งไกลๆครับต้นโตครับเบิ่งครับหูขุมขนครับ นมเลี้ยวๆครับดูดง่ายครับบ่ได้ป้อนนมยากเด้อ ผ่านการมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ พี่งัวครับเขาบ่มีครับเขาเพิ่นแต่งให้เรียบร้อยครับ หน้าทางดังคมครับพี่น้องครับหน้าทางดังคม จมูกสีดำ บ่ฉีกบ่แหว่ง นี่เบิ่งโลดครับเบิ่งใกล้ๆโลดนี่ เบิ่งใกล้ๆโลดบ่ดื้อบ่ซนครับ งัวไรแมงวันซื่อๆครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบครับคุณพ่อคุณแม่ ใหญ่ครับใหญ่อีหลีครับ งัวคาแสนสมัยตะกี้เด้อนี่ หลักแสนเด้อครับนี่ครับมือนี่ สี่หมื่น สามพัน ด่วนพี่น้องด่วนไปมาของใหญ่ของงาม งัวจัดเขาฟาร์มได้เลยครับตัวนี้ครับเกรดพรีเมียมครับ ท้องเก้าเดือนครับเก้าเดือนเลยแล้วครับคาดว่าอีกประมาณสองอาทิตย์ครับ เพศกระย่านลงมาแล้วครับ พี่ พอพันเพิ่นว่าเพิ่นสมช็อกโกแลตไว้ครับบ่าวตึงได้ใบมา แต่ว่าใบผมจะได้เจ็ดแปดเดือนคือสิบ่แม่นครับงัวมันเก้าเดือนเลยนิดๆแล้วนี่ อาจสิใบบ่ตรงกันครับ นี่ครับ สมพอใดก็แล้วแต่ครับว่าแต่ท้อง ใหญ่ปานนี้ครับสมพอใดก็ได้เบิดแล้วครับ นี่ เบิ่งเพศบวมลงมาแล้วครับ เพศบวมเพศย่านลงมาแล้ว โกกหางใหญ่แห้งครับ โกกหางใหญ่บั้นท้ายอุ้ยสูงเทอเลอเลย สูงเทอเลอครับ สูงร้อยห้าสิบครับพี่น้องครับ เบิ่งเพศบวมแล้วนะครับ เพศเริ่มย่านลงมาแล้ว อีกสองอาทิตย์หน้าสิคลอดครับ เอาใส่ใหญ่ๆแนวนี้ครับ เฝ้าจัดเขาคอกเขาฟาร์มครับ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสามพันครับงัวใส่ใหญ่ครับ หูเด้อครับ หูอยู่เด้อ หูดีเชื่องดีครับ เบิ่งครับ หูเพียงปากเลื่อยปากนิดหน่อย ในท้องนี่สมบามันแน่นอน คือสิผสมหูใส่ดอกคิดว่า พี่โอ้ดังคมขนาดหน้าทางดังคม โอ้ยืนงามแห้ง ยืนงามแห้งงัวตัวนี้ พูนงัวสายประกวดเด้อครับ ใหญ่ครับ สายประกวดคักๆนี่ สี่หมื่นสามพันงัวทองเก้าเดือน เก้าเดือนเลยมาจักหน่อยแล้ว คาดว่าประมาณสองอาทิตย์เด้อพี่น้อง คงสิได้รุ่นลูกรุ่นเต้าครับ อ่างๆใหญ่ๆ หัวยกเธอเลอเลย โค้งสร้างบาซิน หูลูกกระทบ นี่ เล็บงามอยู่เด้อครับ เล็บงามเด้อ เล็บงามแข้งขาใหญ่ หัวนมเลี้ยว หัวนมเลี้ยว ดูดง่าย คันบ่ได้ขายก็อาจสิได้รุ่นลูกรุ่นเต้าอยู่นี่แหละครับ พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องบ่เอาไปรุ่นเอง สี่หมื่นสามเท่านั้นมื้อนี้ฝ้าวจัดครับ พี่น้องครับงัวคาแสน งัวคาแสนสมัยตะกี้มื้อนี้สี่หมื่นสามเท่านั้น ยืนงามขนาด ยกเทอเลอร์ยกเทอเลอร์ ปูน่ะสุดยอดอีหลีครับ ความใหญ่ครับ โตจริงใหญ่ก็อยู่ในรูปเด้อครับ โตจริงใหญ่ก็อยู่ในโทรศัพท์พูน่ะ โอ้ย อ้าว คุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้ครับใหญ่ซื่อเด้อบ่ต้องย้านครับหูเชื่องดี บ่ดื้อบ่ซน เอาไปรุ่นลูกรุ่นเต้านำกันครับ ใหญ่ป่านนี้อย่าปล่อยให้เพิ่นออกเองครับเอาหมอมาทำคลอดดีกว่า แต่ว่าผ่านการมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ โตที่สองเอาไปรุ่นอีกครับ ปาดเข้าออกใส่เมาคือสิเข้าท่าครับตัวนี้ครับงัวคาแสน มือนี้สี่หมื่นสามกับพ่อครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงด่วนเด้อ โทรหาบ่าวตึงด่วนเด้อครับตัวนี้ เจ้าของเพิ่นก็บ่จะขายดอกแต่ว่ามันจำเป็น ต้องได้ใช้เงิน เพิ่นแพงแห้ง ตัวแรกได้ตัวผู้ครับตัวผู้ยังอยู่นำเพิ่นอยู่ เพิ่นไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ครับ ลูกต่อไปขอให้ได้ตัวเมียเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสมช็อกโกแลตมาครับได้ใบได้หลอดมาอยู่เด้ แต่ว่ามันอาจสิบ่ตรงกันหรือเพิ่นมีหลายใบหรือหลงใบก็บ่จัก มันงัวมันเก้าเดือนเลยแล้วเด้นี่ครับซาบ่าวตึงเบิง มื้อนี้นมแห่งไข่แห้งครับ มื้อนี้นมแห่งไข่แห้ง งัวดีบ่มีตำหนิ ทกถอนประกันให้ สิบห้ามื้อ ส่งฟรีสองร้อยโลไปเลยครับมื้อนี้ครับสนใจโทรด่วนครับงัวงามงัวงาม รุ่นลูกรุ่นเต้า น้องคือสีถังสีหนึ่งนะครับคิดว่าครับน้อง น้องว่าตัวนี้คือสีถังสีหนึ่ง ใหญ่แห้ง ใหญ่แห้งเบิ่งครับคุณนะ อุ้ย เปลี่ยนนุ่มเนียมนุ่มเนียม เปลี่ยนนุ่มเนียมนุ่มเนียมเลย ขอขาดีครับลำตัวยาวสะโพกใหญ่ สูงร้อยห้าสิบ หางยาวถึงผืนเลยครับหาง หางยาวถึงผืนเลย พูดนะ เกือบจูสังกะสีแล้ว ช่วงท้ายครับช่วงท้าย เบิ้งอาจสิได้ลูกตัวเมียครับเบิ้งนมครับ นมบ่สีหน้าสีหลังเลย เอารุ่นตัวแม่น้ำกันครับพี่น้องครับสี่หมื่นสามพัน สนใจโทรด่วน เขาซ่องคือสิบ่ล้มครับอาจสิเลื่อยซ่องพุ่นนะ เลื่อยซ่องพุ่นละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับสนใจโทรมาครับพิกัดบ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับของงัวบ่าวตึงครับ เมื่อนี้มีมาฝากหนึ่งโตเป็นงัวงาม ท้องเก้าเดือนใกล้คลอด อีกประมาณสองอาทิตย์ได้รุ่นแท้แน่นอน สวัสดีครับผม